ป้าแดงคุยกับยายรู้เรื่องยัง รู้กันแล้วนะ
รู้
อย่าให้โดดอีกนะ มันหนาว
เพื่อน
เออนะ
เพื่อนเมื่อกี้
อันนี้ป้าแดงหรือป้าเขียว
ป้าแดง
นอนฝันก็อยู่ได้
มันจะ
เพื่อน
เหรอ
ป้าเขียวก็ได้ป้าแดงก็ได้
เมื่อบ่ายนี้พัฒนาสังคม ส่งข้อความมาเนาะให้หนูว่าส่ง พี่อ่ะ
ป้าแดงใช่
เขียวนี่ใครตั้งกันใหม่
เขียวเนี่ยคนแถวนั้นเขาตั้งให้ใช่เพราะว่าผมเช็คทะเบียนราษฎร์เนี่ยชื่อป้าแดง
ไม่
ยายไม่อยากอยู่บ้านใช่ไหม อยากไปอยู่
ใช่ใช่
นี่ไอ้เขียวนี่ ผมคิดว่าอีนี่ มา
ไม่แล้ว
ชาติ
เขาเป็นโรคหลายโรคไงแกก็เครียดว่าจะต้องให้ลูกเดือดร้อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้นะ สาธารณสุขเขาดีแล้วนะ
ครับผม
แต่ว่าป้าเขียวก็จำได้เขาจำไม่ได้
อืมครับยายครับตอนนั้นคุณยายก็ลอยน้ำมาเลยเหรอตีลอยท่าอะไรไปครับเนี่ย
อะไรไปลอยมาอยู่อย่างเงี้ยหลายเที่ยว
<laughs> เหรอครับเหนื่อยไหมคุณยาย
มันก็ไม่เหนื่อยมันเย็นดี
เออเย็นดีแต่คุณยายว่ายน้ำเป็นนะ
ไปไปมาก็หนาวแล้วเอง
อ๋อหนาว
ไหนไปท่าไหนลองทำท่าไปให้หน่อยดิ
เขาเรียกตีกรรเชียงอ่ะ
มีกรรเชียงด้วย
อ้าวมันไม่ตายเลยสิตีกรรเชียง
โอ้เหรอ
ก็ตีกรรเชียง
ตีกรรเชียงไปเลยเหรอครับอืม
ใช่ใช่สอนคนแล้วกันใครตกน้ำให้ตีกรรเชียงแล้วไม่ตาย
แล้
3 ชั่วโมงยังไม่ตาย
วนับถืออะไรคะนับถืออะไรคะ
นับถืออะไร
นับถืออะไร
ห้องพระอะไร
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคะที่ยึดเหนี่ยว
ไม่ยึดตายแล้วไม่ยึดแล้ว
ไม่ยืดเลย
อ๋อตายแล้วไม่ยึด
เชื่อที่น้ำมันจรหา
เห
เออ
ตัวเชื่อที่น้ำมันจรเดี๋ยวมันถึง10จบ
รอครับ
อ๋อ
ที่เขาธรรมะธรรมโม
ก็ไม่ตายอะสิ
จากคลองที่คุณยายตกไปหรือตกตรงนู้น
ตกด้านหน้านะ
ด้านหน้าเหรอ
ใช่ค่ะก็ลอยไปกับแม่น้ำ
ระยะทางไปไกลไหมครับ
ไกลมาก
ประ
20 กว่าโลขึ้นอ่ะ
ใช่ต้องผ่านวัดพนัญเชิงนะคะมันเป็นน้ำวนนะคะตรง
ใช่
โอ
นั้นแต่ก็ไม่รู้ผ่านไปได้ยังไง
้ เออครับผม
โน่นไปโผล่เอาบางประแดง
เหรอครับ
บางปะอิน
แต่เบื้องต้นคุณยายอาการปลอดภัยไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะปกติปกติมากเมื่อเช้าก็มาวัดความดันให้นะคะ
อืมครับ อืมครับผม
แล้วก็มาเจาะเลือดให้
อืม
แต่เนื่องจากคุณยายอะลอยไปกับน้ำก็ไม่ได้กินยา
ความดันเนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ควบคุมยา ลดน้ำตาลในเลือดเนาะ
อืม
ก็จะมีความดันขึ้น
ครับ
ด้วยที่ว่ายายตกใจหรือยังไงไม่รู้เนาะมันก็เป็นธรรมดา
อืม
ที่ความดันจะขึ้นได้แล้วก็น้ำตาลก็สูงอยู่ที่300กว่า
ตอนเนี้ยเหรอครับอ๋อ
ตอนเช้านะคะ
อ๋อตอนเช้าโอเค
ค่ะหลังจากนั้นก็ให้ลูกเขาให้อาหาร
อืม
ให้กินอาหาร
ครับ
ให้ความอบอุ่นร่างกายแล้วก็เอาเครื่องวัดความดันทิ้งไว้ให้ลูกเขา
อืม
แล้วก็ให้ลูกเขาถ่ายความดันไปให้คือก็กลับสู่ปกตินะคะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็ลดก็ยายก็ปลอดภัยดีค่ะ
โอเคครับครับ